สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพฤษภนะครับ เนื่องจาก เกิดสุริยคราสนะครับ ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับสำหรับคนพฤษภเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ สามารถติดต่อดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์ไว้ให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะครับ เนื่องจากเกิดสุริยคราสวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะตรงกับวันจันทร์แรม สิบสี่ ค่ำเดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่งนะครับ ในจันทรคตินะ แล้วก็ปีชวดนั่นเอง ในการเกิดสุริยคราสครั้งนี้นะครับ จะเกิดสุริยะอาสุริยคราสเต็มดวงครับแต่โชคดีตรงที่ว่ามันเกิดในยามกลางคืน หรือพูดง่ายๆว่ามันเกิดในฝั่งยุโรปหรือตะวันตกนะครับ ไม่ใช่บ้านเรา บ้านเรานั้น จะเกิดสุริยคราสเต็มดวงในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็ประมาณ ห้าทุ่มนะครับ สิบห้า จะเกิดสุริยคราสเต็มดวง แล้วจากนั้นก็จะเกิดจันทร์ดับด้วยนะครับ ในเวลาต่อมาอีกสองนาที ก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ห้าทุ่มสิบเจ็ดนะครับ ก็พยายาม วิธีแก้บอกก่อนเลยนะครับ นอนอยู่บ้าน ก็ไม่ต้องออกไปในยามค่ำคืนยามวิกาล ซึ่งจะกินระยะเวลานะครับ ในทางเขาเรียกว่าโหราโบราณเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม แต่ผมว่ามันก็โหกินเวลาครึ่งเดือนมันก็เยอะเนาะ แต่ว่าเราก็อ่ะเอาง่ายๆตีกว้างๆแล้วก็ ให้แคบลงมาหน่อยก็คือวันที่ สิบ จนถึง ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ พยายามกลับบ้านให้ถึงบ้านเนี่ยก่อนสี่ทุ่มแล้วกัน ก็ถือว่าโอเค ก็จะได้ไม่โดนแสงคราด คือ เอ่อขอโทษนะครับ ไม่ได้โดนแสงคราดอยู่แล้วเพราะกลางคืนเนาะ แต่มันจะไม่เกิดเรื่อง อืม ทีนี้เรามาดูลักษณะเพิ่มเติมกันเลยนะครับ ลัคนาเวลาจับนะครับ อยู่ที่ราศีกันนะครับ แล้วก็ ดาวอังคารตอนนี้มน มนแปลว่าการหยุดนิ่งอยู่กับที่ในทางโหราศาสตร์นะครับ และ ก็ เกิดสุริยคราสที่ ดาวอาทิตย์ดับเนาะ อยู่ที่ราศีพิจิกนะครับ กลุ่มดาวศุกร์แต่อยู่ห่างกันมากนะครับ แล้วก็เล็งไปที่ดาวราหูอยู่ที่ราศีพฤษภ ดังนั้นคนที่ต้องระวังคือ พิจิกนะครับ แล้วทีนี้จันทร์ก็จะดับในราศีธนูด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ดังนี้ ทีนี้คนพฤษภเนี่ยมีดาวราหูอยู่ ก็ ดีครึ่งเสียครึ่งเนื่องจากว่าตัวดาวราหูเองดับเนี่ยก็ไม่ได้เกิด อะไรร้ายแรงแต่เนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เล็ง ราศีเกิดและลัคนาเกิดนะครับจึงต้องระมัดระวัง และร่วมดาวศุกร์อย่างเงี้ยก็หมายถึงการเงินด้วยนะครับก็การดับครั้งนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าระวังเรื่องของการเงินด้วยนะครับ และนอกจากนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยไปปรากฏที่ ราศีมีนนะครับซึ่งมีดาวอังคารมนอยู่แล้วนะครับอาทิตย์กับอังคารเนี่ยคู่ศัตรูในทางโหราศาสตร์ ที่แบบเด่นชัดอันดับหนึ่งเลยให้ความสำคัญเรื่องของอุบัติเหตุการเลือดตกยางออกนะครับ และเป็นลักษณะที่เกาะอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา สามสิบแปด ลิบดา ซึ่งเป็นนวางขาด เรวดีฤกษ์นะครับในในราศีมีนนะครับนวางของดาวพฤหัสบดีราศีมีนเนี่ยเกาะพิษณักด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะเพิ่มเติมกันเลยอ่ะลืมบอกไปว่าจุดเพนอยู่ที่ราศีพฤษภอ่ะเมถุนนะครับ ในภพการเงินของคุณก็ถือว่าโอเค การเงินคุณก็อยู่รอดปลอดภัยได้ดีอยู่เพราะว่าเล็งกับดาวศุกร์ดับ ใกล้ดาวอาทิตย์ดับนะครับร่วมราศีกัน ทีนี้ มีผลกระทบอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าถ้าเราอิงดวงโลกเลยกับดวงเมืองไทยเนี่ย นะครับเพราะว่าเราคงจะรู้กันอยู่แล้วว่ามีสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยไม่สงบสุขมีการประท้วงชุมนุมกันในจุดนี้ผมขอ เอี่ยวเล็กเล็กน้อยๆแต่ไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับและห้ามคอมเมนต์เรื่องการเมืองเด็ดขาดใน ช่อง channel ของผมนะครับแต่ว่า ผมจะพูดในลักษณะที่เราดูตามดวงเนาะแล้วมันอาจเกิดผลดังนั้นเพราะว่าลัคนาของ ดวงเมืองและดวงโลกของเราเนี่ย เขาเรียกว่าดวงกรุงเทพนะอยู่ที่ลัคนาราศีเมษ ดาวอังคารดาวประจำราศีเนี่ย ถอยหลังแต่ตอนนี้ดีขึ้นนิดหนึ่งตรงที่มันมนก็คือนิ่งอยู่กับที่ไม่ส่งผลร้ายและผลดีนะครับแต่มันอาจจะเกิดเหตุเพศภัยได้เพราะเนื่องจากเกิดสุริยคราสนั่นเองเพราะดาวอาทิตย์ที่ดับเนี่ยดันไปอยู่ในราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยเป็นภพวินาศของดวงเมืองและดวงโลกดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันทั้งหมดเพราะอย่าลืมว่า ภัยส่วนรวมน่ะมันจะกระทบถึงเรานะครับถูกไหมดังนั้นเราอยู่ภายใต้สังคมประเทศนี้และโลกใบนี้ดังนั้นเราก็ต้อง ระมัดระวังเพราะอยู่ในภพวินาศวินาศหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายการแตกสลายดังนั้นเนี่ย ก็แล้วเกิดสุริยคราสที่ภพมรณะของดวงเมืองดวงโลกด้วยก็จะเกิดการสูญเสียแหละนะครับบอกได้เลย และดาวอังคารดาวประจำตัวอ่อนแอแบบนี้ด้วยนะครับของดวงเมืองดวงโลกเนาะ อ่า คือบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์พูดราศีอื่นทำไมมันไม่เกี่ยวกับเราเกี่ยวครับเนื่องจากว่าถามว่าคนประท้วงชุมนุมเนี่ยคุณคิดว่ามันจะไม่เกิดผลกับเราเหรอถูกไหมครับมันก็เกิดเศรษฐกิจเนี่ยผมเนี่ยโดนเต็มๆเลย ไม่รู้ว่าใครโดนบ้างนะแต่ผมโดนแหละคนหนึ่งนะครับที่มีผลเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมประท้วงครั้งนี้ด้วยนะครับ ทางที่ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพนะเออ ทีนี้ เมื่อ ดาวอังคารเนี่ย มันร้าย ทั้งหมดเนี้ยยังไม่เท่าไหร่นะยังมีอีกดาวอังคารได้ตำแหน่งโลกาวินาศในปีนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ระมัดระวังนะครับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของ ยานพาหนะเสียบ่อยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ เพศภัยเกี่ยวกับเรื่องตกยางออกได้นะครับ แล้วเมื่อกดสุริยคราสครั้งนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะตำแหน่งโลกาวินาศก็คือสูญเสียอยู่ในภพวินาศดวงโลกดวงเมืองก็สูญเสียแต่โชคดีของคนราศีพฤษภนิดนึงตรงที่ว่ามันอยู่ภพลาภะ ก็แปลว่า ในการสูญเสียอาจมีผลดีหรือ เป็นอาจเป็นทุกขลาภได้นะครับต้องระวังด้วยนะเพราะว่า มีผลเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับกับคนทุกคนเกิดสุริยคราสครั้งนี้คือทาง วิทยาศาสตร์หรือในทางดาราศาสตร์บอกว่าสุริยคราสก็คือปรากฏการณ์หนึ่งที่มัน ผิดปกติเฉยๆเขาไม่เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็คือเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็น่าดูน่าค้นหาแต่ของทางโหราศาสตร์มันไม่ใช่แล้วก็ฮวงจุ้ยไม่ใช่แบบนั้นมันคือผลที่ เกิดกระแสรบคุณสังเกตดูสิจากกลางวันกลายเป็นกลางคืนได้โดยพริบตาสัตว์ แวดล้อมแตกตื่นหมดนะครับเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเช้ามาแป๊บเดียวอยู่ดีก็มืดเร็วมันผิดปกติผิดวิสัยอะแล้ว <coughs> กลางวันเป็นหยางที่แรงมากแต่กลับกลายเป็นหยินชั่วขณะเลย อ่ากลายเป็นว่าหยางน้อยหยินมากกลายเป็นว่ามันไม่สมดุลกันถูกไหมครับและการเกิดสุริยคราสแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเกิดเพศภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นด้วยนะครับบอกเลยว่าจะตามมาและยิ่งอยู่ในภพวินาศของดวงโลกแบบนี้มันก็ต้องเกิดภัยใหญ่ๆเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับและอยู่ในราศีธาตุน้ำด้วย สึนามิเอยนะครับ ฝนตกกระหน่ำแบบน้ำท่วมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้พูดถึงโลกนะ อะไรประมาณนี้นะครับได้เมืองไทยก็อาจจะโดนด้วยเพราะว่าลัคนาอยู่ที่ราศีเมษเช่นเดียวกันนะครับภพวินาศเช่นเดียวกันและเกิดสุริยคราสที่มรณะเช่นเดียวกันดังนั้นนะผลเสียเกิดขึ้นแน่นอนถามว่ามันไม่เกี่ยวกับเราเกี่ยวครับเพราะบางที อาจจะมีพายุเข้ามาหลงฤดูเข้ามาหรือ อะไรประมาณนี้คือหมายถึงว่า เขาเรียกว่าความกดอากาศนะครับของ ความหนาวเย็นน่ะมันอ่อนกำลังตัวพอดีแล้วพายุเกิดขึ้นมันแทรกเข้ามาทันทีเข้ามาเนี่ยก็เกิดพายุหลงฤดูมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินสไลด์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับหรือน้ำท่วมแล้วก็กักขังไว้ระบายไม่ทันอย่างเงี้ย หลายจังหวัดอาจจะน้ำท่วมได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ ไม่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับไอ้เป็นแค่การคาดการณ์ของผมเท่านั้นนะครับก็ ระมัดระวังไว้กว่าไว้ดีกว่าแก้อะไรประมาณนี้ดีกว่าวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกเนาะอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะที่ผมพูดต่อให้จะเป็นราศีอื่นก็ตามแต่มันมีผลกระทบกับเรานะครับกับคนพฤษภดังนั้นน่ะฟัง ฟังไว้ประดับความรู้ก็อย่างน้อยไม่เสียหายเนาะ ประมาณนี้ทีนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นภพปุตตะของดวงโลก อยู่ในภพ วินาศของดวงโลกเนี่ยแปลว่าบุตรหลาน ของเราทั้งหลายเนี่ยนะครับระมัดระวังผมที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่เอี่ยวไปบ้างเนี่ยแต่ไม่พูดเรื่องการเมืองแต่หมายถึงว่าถ้าเผื่อสถานการณ์มันยืดเยื้อจนมาถึงวันที่สิบสี่ธันวาคมเนี่ยแล้วใครมีลูกมีหลานเนี่ยอย่าให้ออกจาก เคหสถานในยามข้างข้าง กลางค่ำกลางคืนนะครับเพราะว่าถ้ามีเหตุไปอยู่ในชุมนุมมันเกิดผลอะไรที่ไม่ดีตามมาเนี่ย จะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้นะครับ แต่บางทีอาจจะเกิดเขาเรียกว่า ไม่ไม่เกิดผลแบบนี้ขึ้นก็ได้เพราะว่าอาจจะสลายหรืออาจจะได้ข้อยุติอะไรก็ว่าไปนะครับก็โอเคดีไปแต่ถ้ามันไม่มีข้อยุติหรือมันยังประท้วงกันอยู่รุนแรงกันอยู่เนี่ยดังนั้นเนี่ยผลพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ระมัดระวังนะครับอันนี้คือ พูดก่อนหน้าเนาะมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นณเวลานั้นดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังไว้ดีกว่าแก้ ทีหลังอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะเกิดความสูญเสียแล้วแก้ทีหลังมันก็ไม่ทันแล้วล่ะอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นนะใครมีบุตรหลานก็สอดส่องดูแลให้ดีนะครับโดยเฉพาะที่อยู่ในกรุงเทพนะ ประมาณนี้ ก็เวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยสี่ทุ่มต้องอยู่ในบ้านแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันปุตตะแปลว่าเด็กนะนะครับเออแล้วอยู่ในภพวินาศแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่า ลัคนาอยู่ที่ราศีกันเป็นภพอริด้วยนะครับของดวงโลกดวงเมืองไทยเนี่ยนะครับและสุริยคราสเกิดที่มรณะของดวงโลกนะครับดวงเมืองเนี่ยมันเล็งคุณด้วยไงดังนั้นเนี่ยเพศภัยมันก็ต้องมาถึงเราด้วยนะครับต่อให้ไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นลูกเป็นหลานเราเราก็ต้องเดือดร้อนด้วยเป็นธรรมดาถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เพราะจุดช่องว่าง จุดช่องโหว่และผลเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะชี้นำ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะ คือคนราศีพฤษภเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งคือดาวมฤตยูเบียนบ่อนทำลายของคุณอยู่ในภพวินาศด้วยหมายถึงว่า มันจะกลับตลปัตรพลิกผันนะครับคือทุกอย่างเนี่ยคนราศีพฤษภเนี่ยยังไว้ใจอะไรไม่ได้เลยอีกปีครึ่งเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวพลิกผันอาเพศอาภัยอยู่ใน ทับ ราศีเมษอยู่ก็คือภพวินาศของคุณดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดผลเสียเมื่อใดก็ได้นะครับบางทีจรเป็นกาลกินีที่ ที่ทำร้ายเราอะนะครับอย่างเช่นดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยที่จะดับเนี่ยนะครับเป็นกาลกินีของใครเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับก็ตรวจสอบดูดีๆว่าเป็นอุตสาหะไหมอะต้องเหนื่อยยากแหละแต่ในที่สุดแก้ไขได้แต่ก็ต้องเหนื่อยนะแต่ถ้าเป็นกาลีก็คือได้รับผลเต็มๆไปเลยในปีนี้นะครับนั้นเนี่ยก็อยู่ที่อายุของคุณนะครับสำหรับพลราศีพฤษภเพราะมันเล็งราศีเกิดในช่วงสุริยคราสนั่นเองนะครับก็ผลกระทบนั้นย่อมมาถึงตัวเราได้อย่าลืมว่ามันคือคลื่นแห่ง ผลกระทบที่อาจจะมาถึงเราเหมือนเราเน่ะโยนก้อนหินลงไปในน้ำ แล้วคลื่นที่หินนั้นจมลงไปในน้ำก็จะคลื่นซัดฝั่งขึ้นมามันก็หมายถึงว่าย้อนมาถึงเรานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยระวังไว้ดีกว่าแก้เนาะก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ สามารถกดกดกระดิ่งนะครับ ติดตามได้ในคราวหน้านะครับ ในรายเดือนหรือว่าคลิปหน้าสามารถ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ